สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดาค่ะ เพจสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสมุนไพรนะคะ วันนี้นะคะใครนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงนะคะ ผมเริ่มบางนะคะ นี่หลิงก็เริ่มมีนะคะ เริ่มบางเนี่ย เดี๋ยวหลิงจะมาทำสูตรเปช่วยลดอาการผมร่วงผมบางนะคะ แล้วก็เพิ่มการงอกใหม่ด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ถ้าอยากรู้ว่าใช้สูตรอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจสวนแดงจินดานะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราจะเด็ดใบนี้นะคะ ใบหมี่นะ
เตรียมน้ำซาวข้าวนะคะ ด้วยการล้างข้าวนะคะ 3 น้ำนะคะ แล้วใช้น้ำที่ 3 หมักไว้ข้างคืนนะคะ แล้วเอามาใช้ค่ะ มานะคะ เราก็จะเอาใบหมี่นะคะ มาตำให้พอช้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำใบหมี่นะคะ มาต้มพร้อมกับใบมะกรูดค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ช้ำๆพอหน่อย ต่อมานะคะ เราจะเตรียมมะกรูดแก่นะคะ เอามาเสียบไม้นะคะ แล้วก็มาเผาเปลือกให้พอหอมนะคะ แล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ต้มพร้อมกับใบหมี่นะคะ สังเกตได้ว่าเปลือกที่เราเผานะคะ มันจะไม่ไหม้มากนะคะ พอหอมค่ะนั้นแล้วก็มาเตรียมน้ำต้มนะคะ น้ำที่เราต้มใช้แค่ 2 แก้วเท่านั้นนะคะ ต้มใบหมี่กับใบมะกรูดนะคะ เคี่ยวจนน้ำของเขานะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ให้เปลือกใบหมี่กับใบมะกรูดนะคะ เป็นสีน้ำตาล ให้มันมีกลิ่นหอมมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วเราค่อยกรองและเอามาผสมกับน้ำซาวข้าวอีกทีหนึ่งนะคะ จะเตรียมขวดนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ขวดสามารถใช้แบบที่ไหนก็ได้ แล้วพอเราต้มน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะเอาน้ำเนี่ยมากรองแล้วพักให้เย็นนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ จากนั้นจากที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาน้ำที่ผสมแล้วเนี่ยมาใส่ขวดและสามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ในที่เย็นนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ เช้าเย็นหลังการสระผมนะคะ นี่คือสเปรย์ที่ได้แล้วนะคะ แล้วก็จะฉีดบนหนังศีรษะได้เลย โดยไม่ต้องรอนะคะ พอฉีดไปแล้วนะคะ เราจะทำการนวดหนังศีรษะและเส้นผมนะคะ โดยไม่ต้องล้างออกนะคะ สามารถใช้ได้ทุกที่เลยนะคะ กลิ่นเขาหอมค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยหลังใช้แล้วนะคะ ผมจะรู้สึกนิ่มแล้วก็จะมีไรผมขึ้นมานะคะ สามารถใช้กับทุกสภาพเส้นผมนะคะ อันนี้หลิงก็จะเอามารองกับคนที่มีงอกนะคะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ 7 วันเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อกันนะคะ ว่าผมเนี่ยจะหายงอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย